สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มายืนอยู่ในไร่ข้าวโพดอีกหนึ่งแปลงครับที่เรียกว่าใกล้จะเก็บฝักแล้วนะครับอยู่ที่ไหนเธอเป็นใครใช้มากี่ปีมาคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสมพิศทองหุ้มอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะอำเภอวิเชียรบุรี
นะครับ ปีนี้ข้าวโพดอาหารสัตว์ของเราทั้งหมดกี่ไร่ครับ
15 ไร่ค่ะ
15 ไร่
ค่ะ
ปีนี้ลดต้นทุนได้เยอะไหม
ลดได้เยอะมากค่ะลดต้นทุนเยอะเลย
15 ไร่หมดปุ๋ยไปทั้งหมดกี่กระสอบ
ก็หว่านรองพื้นไป3 กระสอบค่ะ รองพื้น
แค่นั้น
ค่ะ
แล้วใส่อีกไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะก็มาฉีดพ่นโฟที กับบูสเตอร์ตัวนี้ค่ะชุดนี้เลย
อ๋อฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้ง
ค่ะ
แล้วต้นข้าวโพดสูงมากเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สูงสมบูรณ์แล้วเสมอกันด้วยครับนี่ครับให้ดูของจริงเลย นี่ครับ นี่นะเนี่ยโอ้โหมีฝักทุกต้นครับนะครับสมบูรณ์มากบางต้นก็2ฝักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับนี่ฮะไปเลยพาเราไปดูตรงที่แหวกให้เราดูฮะนะครับลองแหวก3เขาเรียกว่า3ต้นติดนะครับ เป็นไงครับข้าวโพดแบบนี้
สวยงามมากค่ะเม็ด เรียงแถวเลยนะคะเกือบสุดปลายเลยค่ะเม็ดตันนะคะ สวยสุด
นะครับ
สุดทุกฝักค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าลองเปิด3ฝักดูนะครับปรากฏว่าสวยทุกฝัก นะครับ สีก็ได้เนื้อก็มา
ค่ะ
หนักแน่นแน่นอนโอ้โหนะครับปีนี้หวังว่าไร่หนึ่งน่าจะได้เท่าไหร่
ก็อย่าต่ำกว่าตันนะคะคิดว่าตันกว่าน่าจะไม่พลาดค่ะถ้า
ตันกว่าไม่พลาด
ค่ะ
ก็ถ้าตันครึ่งยิ่งดีเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลุ้นไว้ถึง2 ตันไหม
ก็ ใจก็คิดไว้ถ้าได้ก็ดีนะคะ <chuckles>
แต่ที่นี่ต้นทุนลดแล้วเนาะ
ลดแน่นอนค่ะ
นะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าใช้อะไรครับใช้อะไรครับ
ชุดนี้ค่ะโฟทีกับบูสเตอร์นะคะ
นี่เลยนี่ครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับโอ้โหอยากได้ผลผลิตดีๆแบบนี้อ้าวฝากบอกหน่อยฝากบอกหน่อย
ก็มาใช้คู่นี้เลยนะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
โอ้โห อย่าลืมนะครับใครที่ปลูกข้าวโพดนะครับติดตามนะครับ นะเกษตรกรที่ใช้ 4T บูสเตอร์ แล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T บอกได้เลยว่าผลลัพธ์ยอดเยี่ยมแบบนี้แน่นอนครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ